สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีการบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินเก้า จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกเลขนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำความรู้จักกับการบวกเลขนะคะ มาเลยค่ะ การบวกหมายถึงการเอาจำนวนหนึ่งรวมกับอีกจำนวนหนึ่งหรือหลายจำนวนให้มีค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งจำนวนที่ได้จากการบวกเรียกว่าผลบวก โดยคำว่ารวมเขียนแทนด้วยเครื่องหมายบวก อ่านว่าบวก และคำว่าเท่ากับเขียนแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ อ่านว่าเท่ากับนะคะ อย่างเช่น คุณแม่มีแกะหนึ่งตัว ซื้อมาเพิ่มอีกสองตัว รวมทั้งหมดเท่ากับแกะสามตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาบวกเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ เตรียมนิ้วของนักเรียนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาบวกเลขพร้อมๆกัน สองบวกห้าเท่ากับ สองบวกสี่เท่ากับ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับ สี่บวกหนึ่งเท่ากับ สามบวกสามเท่ากับ เราลองมาทำพร้อมๆกันบ่อยๆนะคะ ถ้าเราบวกเลขกันบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ